ทางการทูตเนี่ยค่ะเราก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะแจ้งและก็ฟ้องกับชาวโลกให้ได้ทราบว่าทางกัมพูชาปฏิบัติการอย่างไรบ้าง คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้รัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศจะนำคณะทูตที่เป็นผู้แทนจากสถานทูตประเทศภาคีของออตตาวาคอนเวนชั่นลงพื้นที่ที่อุบลราชธานีศรีสะเกษบริเวณผาหมออีแดงศรีสะเกษด้วยเพื่อรับฟังการบรรยายสรุปและการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ 2 ในพื้นที่ภูมะเขือก่อนจะเดินทางไปตรวจพื้นที่ความเสียหายของพลเรือนที่บ้านหนองเม็กเสาธงชัยกันทรรักษ์โรงเรียนภูมิสรวิทยาที่ศรีสะเกษนะคะคุณจิรายุบอกว่ารัฐบาลไทยยึดมั่นในการรักษากฎหมายระหว่างประเทศเคารพในหลักมนุษยธรรมแล้วพร้อมที่จะเปิดเผยข้อเท็จจริงต่อสายตาประชาคมโลกเพื่อให้ทุกฝ่ายได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยในการที่จะแก้ไขสถานการณ์อย่างสันติและเป็นธรรมด้วยนะคะก็สิ่งที่ทางกัมพูชาทำก็ละเมิดข้อตกลงละเมิดกติกา ในหลายๆเรื่องด้วยกัน